เปิดช่องทางตรวจสอบสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาท กลุ่มเปราะบางเริ่มตรวจได้ 24 กันยายน 2567 ตรวจสอบสิทธิ์เงินดิจิทัลผ่านระบบออนไลน์ กลุ่มเปราะบางสามารถเริ่มเช็คสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 24 กันยายน 2567 เป็นต้นไป นายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังระบุว่าหลังจากที่ครม.มีมติเห็นชอบให้ดำเนินโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ให้กับกลุ่มเปราะบาง ได้แก่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน และผู้พิการในรูปแบบเงินสดนั้น โดยจะเริ่มวันที่ 25 กันยายน 2567 ซึ่งกระทรวงการคลังได้เตรียมอัปเดตช่องทางตรวจสอบสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาท ให้กับกลุ่มเปราะบาง ผ่านเว็บไซต์ของรัฐ เริ่มตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 24 กันยายน 2567 เป็นต้นไปสำหรับวิธีตรวจสอบสิทธิ์นะคะ เพียงแค่กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักเท่านั้น ระบบก็จะแสดงว่าผลได้รับสิทธิ์หรือไม่ รวมถึงมีการอัปเดตข้อมูลว่า รัฐได้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วหรือยัง สำหรับคุณสมบัติของกลุ่มเปราะบางที่มีสิทธิ์รับเงิน 10,000 บาท 1. ผู้ที่ผ่านเกณฑ์การลงทะเบียน โครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 และยืนยันตัวตนสำเร็จ และไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการที่ยังใช้งานได้ 2. ผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการหมดอายุ และยืนยันตัวตนสำเร็จตามฐานข้อมูล 3. ผู้พิการที่ได้รับเบี้ยผู้พิการ แต่ไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลของกรมส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการ จากข้อมูลณวันที่ 31 สิงหาคม 2567 มีผู้ได้รับสิทธิ์จำนวน 12,405,954 ราย ด้วยกลุ่มเป้าหมายที่ไม่ได้อยู่ในสถานสงเคราะห์ จะได้รับเงินโดยตรง ระยะเวลาการจ่ายเงิน 10,000 บาท กรมบัญชีกลางจะเริ่มจ่ายเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนเป็นต้นไป ด้วยกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถผูกพร้อมเพย์ได้ ท่านสามารถรับเงินผ่านบัญชีธนาคารตามที่แจ้งความประสงค์ไว้สำหรับการจ่ายเงินซ้ำนะคะ หากการจ่ายเงินครั้งแรกไม่สำเร็จ จะมีการจ่ายอีก 3 ครั้งในวันที่ 22 ตุลา 22 พฤศจิกา และ 22 ธันวา หากยังไม่สำเร็จ รัฐจะถือว่าผู้รับไม่ประสงค์รับเงิน และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ